โอเค เดี๋ยววันนี้มารีวิวรองเท้าคู่นี้กันนะครับเพื่อนๆครับ Brooks Adrenaline ยี่สิบสี่ GTS ครับ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้ครับเพื่อนๆ Brooks Adrenaline ยี่สิบสี่ GTS นะครับ ถ้าพูดถึงแบรนด์ Brooks เนี่ย เราก็ไม่ค่อยได้ไล่รุ่นนะ จริงๆผมมีคลิปนะที่เคยไปไล่รุ่นนะครับ ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันเหมาะกับใครบ้างนะครับ ถ้าเป็นตัวรองเท้า Daily Trainer นะครับ ใส่ซ้อมทุกวันเนี่ยของ Brooks เนี่ยจะเป็น Ghost ซีรีส์ Ghost นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะ Ghost เนี่ย แล้วถ้าเป็นตัวที่เอาไว้ support สำหรับคนเท้าล้มเท้าแบนนะครับ หรือคนที่ต้องการความมั่นคงเป็นพิเศษเนี่ย มันจะเป็น Adrenaline ครับ มันจะตีคู่กันมา Brooks Ghost นะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมี Adrenaline วางไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็คือคู่นี้ Adrenaline GTS นะครับ GTS Go to Support จุดเด่นจุดแรกของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือ Guide Rail System นะครับ Guide Rail System ก็จะเป็นเส้นนี้แหละ ตรงนี้ฮะ ที่เขียนว่า Go to Support ตรงนี้ นี่คือ Guide Rail System นะครับ จะเป็นโครงเหมือนเป็นกำแพง เรียกกำแพง เรียก wall ไหม มันจะเสริมนะครับ เติมความมั่นคงนะครับ เวลาที่คนที่ต้องการความมั่นคง คนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้ม สวมรองเท้าเข้ามานะครับ ตรงเนี้ยมันจะเสริมเหมือนดันอุ้งเท้าเราไว้ให้นะฮะ นี่คือ Guide Rail System นะครับ เป็นจุดเด่นจุดแรกที่อยู่ในรองเท้าคู่นี้เลย Brooks Adrenaline ยี่สิบสี่ ครับ จุดเด่นข้อที่สองนะครับ นั่นก็คือโฟม โฟมใน Adrenaline รุ่นที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยใช้ชื่อว่า ดี เอ็น เอ Loft ดี เอ็น เอ Loft วี สาม นะครับ จริงๆ character ของ ดี เอ็น เอ Loft เนี่ยมันจะนุ่มแล้วก็ตอบสนองดีนะครับ ซึ่งผมเคยรีวิวไว้ในรุ่นนี้ก็คือ Glycerin รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด ใช้ ดี เอ็น เอ Loft นะขึ้นรูปจากการฉีดไนโตรเจนเข้าไปนะครับ ไนโตรเจน inject เข้าไป ดี เอ็น เอ Loft วี สาม เหมือนกันเลยนะ ใช้โฟมชนิดเดียวกัน แต่ feeling ต่างกันนะครับ เพราะว่าคนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มต้องการความมั่นคง เพราะนั้นโฟมจะ firm แน่นกว่า feeling สองคู่นี้นะจะต่างกันนะครับ อันนี้นุ่มแล้วก็ออกไปทางตอบสนองเด้งขึ้นมา แต่นุ่ม แต่คู่นี้แน่นและ firm แต่ยังไม่ถึงขั้นกระด้างนะ แต่ firm แน่นมากๆนะครับ ก็คือเน้นเรื่องความมั่นคงเป็นพิเศษ โฟม ดี เอ็น เอ Loft เหมือนกัน แต่ปรับจูนให้มันต่างกันนะครับ รุ่นนี้ใช้ ดี เอ็น เอ Loft วี สาม เดี๋ยวขอเสริมนิดนึงนะครับสำหรับ Adrenaline ยี่สิบสี่ GTS ของ Brooks นะครับ ผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาจากในเว็บไซต์ของ Run Repeat นะครับเพื่อนๆครับ ถ้าดูนะมันจะมีโฟมอีกหนึ่งก้อนนะครับ ที่มันจะ firm กว่านะครับ โฟมในตัวของ ดี เอ็น เอ Loft วี สาม นะ ซึ่งมันจะอยู่ด้านในตรงเนี้ย เนี่ยมันจะอยู่บริเวณด้านใน คือต้องผ่ารองเท้าถึงจะเห็นนะครับ ว่ามันจะมีโฟมก้อนเล็กๆเนี่ยผมขึ้นภาพให้ดูนะ เป็นโฟมก้อนเล็กๆนะครับ ที่จะอยู่บริเวณด้านในของรองเท้านะครับ ที่มันจะมีความ firm ที่ มากขึ้นนะครับ เพื่อช่วย เสริมเรื่องความมั่นคงเข้าไปนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรามองจากข้างนอกไม่เห็น ต้องผ่าเท่านั้นถึงจะเห็นนะครับ นั่นก็เป็นจุดเด่น สอง จุดหลักๆนะครับของรองเท้าคู่นี้ Brooks Adrenaline ยี่สิบสี่ GTS ครับ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบหนานุ่ม เป็นรองเท้าซัพพอร์ตเน้นความมั่นคงแบบนี้ Daily Trainer นะครับ ไม่ได้กังวลเรื่องน้ำหนักอะไรมากมายนะครับ เพราะนั้นลิ้นรองเท้าหนานุ่มอย่างแน่นอนนะครับ ให้เราได้ใส่ได้สบายนะรอบข้อเท้าตรงนี้ก็บุนุ่มเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็นี่ heel counter ตรงนี้แข็งมากๆ แข็งจริงๆ ตรงเนี้ยรองเท้าที่เน้นเรื่องความมั่นคงตรงนี้จะแข็งมากนะครับนะแต่กีซาลีนก็แข็งพอกัน <laughs> อืม แข็งจริงๆ แข็งมากนะครับตรงนี้ นี่บริเวณ heel counter ตรงนี้แข็ง แต่แล้วก็บุนุ่มด้วยนะครับ เชือกรองเท้าเป็นแบบไนลอนธรรมดาปกติมาดูเอาโซกันนิดนึงนะครับเอาโซก็มาเต็ม นี่เต็มแบบเต็มเต็มนะ ขอดูกีซาลีนหน่อยสิอืมนะกีซาลีนก็มาเต็มเต็มเหมือนกันนะครับ Daily Trainer เน้นการใช้งานทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นเอาโซต้องมาเต็มๆแน่นอน เพราะว่าเรานั้นจะได้ใส่รองเท้าคู่นี้ได้นานหน่อยนะครับพันโลพันสองพันสี่พันห้าอะไรแบบนี้แล้วก็ใส่ซ้อมทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้เน้นเรื่องทำความเร็วมากนัก เพราะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ ใส่เอาโซมาได้เต็มๆ ดูความสูงของเอาโซดิก็หนา แล้วก็สูงด้วยนะครับนี่ก็ใช้งานได้อย่างยาวนานเลยนะครับ สเปคของรองเท้าคู่นี้เป็นยังไงนะครับ ส้นเท้านะครับสูงอยู่ที่ สามสิบเก้ามิลลิเมตรนะครับ หน้าเท้าสูงที่ ยี่สิบเจ็ด มิลนะครับ drop อยู่ที่ สิบสอง โอ้โห drop สิบสอง drop ทะลุ สิบอ่ะ แปลว่าใส่แล้วสบายมากนะ คืออย่างนี้เพื่อนๆ drop ยิ่งสูงเนี่ย เราจะใช้กล้ามเนื้อเนี่ยน้อยลง ใช้งานกล้ามเนื้อน้อยลง ถ้า drop ต่ำเราก็ใช้งานกล้ามเนื้อมากขึ้นนะครับ ยิ่ง drop ต่ำเราก็จะใช้งานกล้ามเนื้อมัดเล็กๆที่มันไม่เคยได้ใช้อ่ะ ก็จะใช้งานมากขึ้นนะครับ จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเอาธรรมชาติของมนุษย์นะ เราควรจะใส่รองเท้าที่ drop ต่ำหรือว่าไม่มี drop เป็นรองเท้าแฟลตธรรมดาเหมือนรองเท้าแตะที่เราใส่กันอะรองเท้าแฟลตๆเลยนะ ไม่มี drop แบบนี้แต่พอมัน drop มันสูงปุ๊บเนี่ย มันจะลดการใช้กล้ามเนื้อมากนะครับ แล้วก็ช่วยให้เรานั้นเอ่อเมื่อยน้อยลงอะไรแบบนี้ แต่มันก็จะฝืนธรรมชาติหน่อย ธรรมชาติของมนุษย์จริงๆแล้วคือต้องพื้นราบนะครับ อย่างที่เราบอกว่า barefoot อ่ะนั่นแหละประมาณนั้น อันนี้ drop ไป สิบสอง เลยนะครับ แน่นอนใส่สบายแน่ๆนะครับ drop สิบสอง น้ำหนักก็อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ เป็น Daily Trainer ที่ น้ำหนักก็แตะเกือบ สามร้อย แล้วนะ อีกนิดนึงขายไป สิบ กรัมเท่านั้นเองนะครับ ราคาขายอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย บาทนะครับ ก็วางขายแล้ววันนี้ที่ Ref นะครับ ส่วนเรื่องการสวมใส่ feeling เนี่ยผมก็บอกเลยนะครับว่ามันเป็นรองเท้า Daily Trainer มาตรฐานเลยนะ ผมใส่รองเท้าคู่นี้เนี่ยขยับนิ้วเท้าได้แบบสบายๆ ผมใส่ตรงไซส์นะครับ สิบ ยู เอส เท้าผมยาว ยี่สิบหกจุดห้า ผมใส่คู่นี้คือ ยี่สิบแปด เซน ผมขยับนิ้วเท้าได้สบายๆนะครับ แล้วก็บริเวณ กลางเท้าผมยืนได้แบบเต็มๆ เพราะว่าแพลตฟอร์มรองเท้าค่อนข้างกว้างทีเดียวครับ ส้นเท้าก็เวลาที่วิ่งคู่นี้ก็กระชับติดเท้าดี มีความมั่นคงนะครับ แข็งแรง firm แน่นมากนะครับ feeling ของโฟมเป็นยังไงบ้าง โฟมอย่างที่บอกไป ดี เอ็น เอ Loft วี สาม แม้จะเป็น Loft วี สาม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเคยอยู่ใน Glycerin ยี่สิบเอ็ด แล้วมันมีความนุ่มนะครับ แต่คู่นี้มันจะไม่เป็นแบบนั้นละ มันจะออกในแนว firm หน่อยหนึ่งนะครับ ยิ่งผสมกับตัว Guide Rail System นะครับที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ Go to Support ตรงนี้นะฮะ ก็ช่วยเติมเรื่องความมั่นคงให้มากยิ่งขึ้น เอาเป็นว่าผมใส่คู่นี้เดินผมเดินสบายมากเลย เดินแล้วรู้สึกว่าเออเท้าแม่งมั่นคงดี แล้วก็โฟมเนี่ย feel มันอ่ะมัน firm แน่นมากนะครับ เราไม่ค่อยเมื่อยเวลาที่เราใส่รองเท้าคู่นี้เดิน หรือว่าใส่ไปวิ่งจ็อกกิ้งธรรมดาอะไรแบบนี้ วิ่ง ห้า โลนี่แบบสบายๆครับวิ่ง สิบ โลผมคิดว่าได้แน่นอน คู่นี้มันเป็น Daily Trainer ที่ใส่ซ้อม Easy ก็ได้นะครับ จะใส่เป็น long run ผมว่าก็เอาอยู่นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มเนี่ยผมว่าอันเนี้ยสำคัญมากคืออยากให้มาลองคู่นี้ดูก่อน ก่อนจะไปลองรุ่นอื่นของ Brooks นะครับ ให้ลอง Adrenaline GTS ก่อน หรือมันจะมีรุ่นอย่างเช่นพวก Glycerin ก็มี GTS เหมือนกันนะครับ Glycerin มี GTS ด้วย Adrenaline มี GTS ไอ้รุ่นที่มี GTS ต่อท้ายอ่ะเขาจะเติมเรื่องไอ้เนี่ย Guide Rail System เข้าไปครับถ้าอยากได้นุ่มกว่านี้ต้องรอดูนะว่า Glycerin ยี่สิบสอง GTS จะเข้าไทยหรือเปล่านะครับโฟมอาจจะนุ่มกว่านี้ เขาอาจจะใช้ ดี เอ็น เอ จูนก็ได้นะครับ แต่ผมยังไม่มีข่าวว่ามันจะขายที่ไทยไหม หรือมันออกวางขายที่ ต่างประเทศแล้วหรือยังยังไม่รู้เลย ไม่ได้เช็คเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูก็แล้วกัน คนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มนะครับ เหมาะแน่นอน อยากให้ลองคู่นี้ดูก่อนนะครับ ส่วนระยะทางที่บอกไปนะครับ วิ่ง full marathon ได้แน่นอน half marathon ได้ สิบ โล ห้า โล สบายๆ หายห่วงนะครับ แต่จะใส่เอาไปซ้อมทำความเร็วอันนี้กลับมาคิดอีกกันอีกทีนะ ผมว่า tempo ก็พอไหวนะครับ ส่วนถ้าไป interval training เนี่ย มันมี Hyperion GTS นะ Hyperion เนี่ยมันจะเน้นเรื่องทำความเร็วตอบสนองดีนะครับ น้ำหนักเบา อันนั้นน่ะถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้ม Hyperion GTS น่าจะตอบโจทย์มากกว่าในการซ้อมทำความเร็วนะครับ ที่ต้องการความมั่นคงการ support บริเวณอุ้งเท้าเป็นพิเศษ คู่นี้ก็เป็น Daily Trainer ใส่วิ่ง Easy เหมาะที่สุดนะครับ ส่วนเจ้าคู่นี้นะครับ Adrenaline ยี่สิบสี่ GTS เนี่ยไม่เหมาะกับใครบ้างนะครับ ไม่อยากได้รองเท้าหนัก ไม่อยากได้รองเท้าที่ firm แน่นนะครับ ก็ไม่เหมาะแค่นั้นแหละ มันออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการความมั่นคงเป็นพิเศษ ถ้าเกิดคุณไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะ ไปลอง Ghost ก็ได้ ไปลอง Glycerin ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น Glycerin Max ก็ได้นะครับ รุ่นนี้ให้ข้ามไปเลย มันออกแบบมาเฉพาะคนที่ต้องการความมั่นคง มีปัญหาเรื่องเท้าล้มเท้าแบนนะครับ ก็ฝากเอาไว้ก็แล้วกันสำหรับเจ้าคู่นี้ครับ Adrenaline ยี่สิบสี่ GTS จาก Brooks นะครับ สุดท้ายครับเพื่อนๆครับ ไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับ แต่มันจะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเพื่อนๆนะครับ ลาทุกคนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ